ครัวครูทิพย์วันนี้นำเสนอ กระเพราหมูหมักนุ่ม ก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ กระเทียมจีน 10-15 กลีบ พริกแดงจินดาตามชอบ หากชอบเผ็ดก็เพิ่มปริมาณนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นค่ะ ข้าวโพดอ่อนหั่นเฉียง พริกหยวกหั่นเฉียงค่ะ กระเพราค่ะ และแตงกวาสำหรับไว้โรยหน้านะคะ และพระเอกของเราหมูหมักนั่นเอง เราซื้อสำเร็จจากตลาดเลยนะคะ วันนี้เลือกไข่เป็ดเพื่อจะมาทำไข่ดาว เอาไว้รับประทานกับกะเพราหมูหมักแล้วนะคะ โขลกพริกกับกระเทียมหยาบๆก็พอนะคะ เรามาลงมือกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยเราก็มาเตรียมไข่ดาวค่ะ ผัดพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปในน้ำมัน พอหอมดีแล้ว ใส่หมูหมักลงไป คนให้ทั่วเลยนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ตามด้วยข้าวโพดอ่อน คลุกเคล้าให้ทั่ว ใส่พริกหยวกที่เราเตรียมไว้ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว เติมน้ำลงไปเล็กน้อย จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย และรสดีตามชอบเลยนะคะ สุดท้ายตามด้วยใบกะเพราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กะเพราหมูหมักนุ่มของเรา ทานกับข้าวสวยร้อนๆ น้ำพริกน้ำปลา และตามด้วยแตงกวา รับรองอร่อยแน่ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ